วันนี้ขออนุญาตรวมเรื่องพ่อหมีอลิซงเบเกอร์นะคะ ผู้รักษาประตูมือหนึ่งของเราที่เจ็บแฮมสตริงในช่วงเวลาที่แบบไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นเลย เซฟจนตัวตาย เซฟจนตัวเจ็บมีอยู่จริงค่ะ และนั่นจะทำให้เราไม่มีพ่อหมีไป 8 เกมเป็นอย่างน้อยกลับมาหลังเบรกฟีฟ่าเดย์ในเดือนพฤศจิกายนค่ะ ทีนี้แหละบททดสอบของจอร์จี้มามาดาชวิลลี่ผู้รักษาประตูที่เราตั้งใจจะซื้อมาเป็นตัวแทนพ่อหมีมาเร็วกว่าที่คาด จะมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะคะ วันนี้หยิบหลายประเด็นนำมาฝากทุกคนกันค่ะ คือถ้าเกิดเราดูอาการบาดเจ็บนี่ไม่ใช่ครั้งแรกค่ะ ที่ลิเวอร์พูลต้องเจอกับข่าวแบบนี้ ยุ้ยเคยบอกไปแล้วในคลิปที่แล้วนะคะว่าในปี 2018 ถึง 2019 ซีซั่นแรกที่ย้ายมาจากโรม่านี่คือฤดูกาลเดียวที่พ่อหมีลงเล่นในพรีเมียร์ลีกครบ 38 นัดค่ะ แต่หลังจากนั้นเนี่ยตัวเลขมันเริ่มถดถอยลงไปเรื่อยๆ และตำแหน่งอาการบาดเจ็บรอบนี้มันคือแฮมสตริงค่ะ ซึ่งถ้าเกิดดูเนี่ยพ่อหมีเริ่มมีอาการในลักษณะนี้ตั้งแต่ปี 2023 ถึง 2024 แล้ว รวมทั้งหมดเนี่ยพลาดไป 19 นัด อันนี้ก็ขออนุญาตรวมเคสทั้งหมดด้วย หนักที่สุดเลยเจ็บถึง 4 ครั้ง แล้วหนึ่งในนั้นก็ต้องมีแฮมสตริงด้วย พลาดไปกว่า 30 เกมด้วยกัน เราจะเห็นตัวเลขอาการบาดเจ็บที่เจ็บขึ้นเรื่อยๆ ตามอายุ แล้วก็มักจะเจ็บซ้ำๆในตำแหน่งกล้ามเนื้อเดิมๆ และอย่างที่บอกไปว่า 8 เกมที่คาดว่าพ่อหมีจะหายไปเป็นอย่างน้อยเนี่ยมีเกมไหนบ้าง เริ่มเลยตั้งแต่วันเสาร์นี้นะคะ ในการไปเยือนเชลซี หลังจากนั้นเบรกฟีฟ่าเดย์กลับมาเล่นในบ้านทำศึกแดงเดือดกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปเยือนไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดค่ะ และมามาดาชวิลลี่จะได้เฝ้าเสาเจอกับลูกหมีควีนเคเลเฮอร์อดีตผู้รักษาประตูมือ 2 ของเรา ที่ไปเป็นมือหนึ่งที่เบรนท์ฟอร์ดในการไปเยือน เจอกับคริสตัลพาเลสในคาราบาวคัพเจอกับแอสตันวิลล่าในพรีเมียร์ลีกเจอกับเรอัลมาดริดในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแต่ 3 เกมนี้เป็น 3 เกมเหย้าทั้งหมด ก่อนที่จะปิดท้ายในโปรแกรมนัดที่ 8 ที่เราคาดการณ์ว่าจะไม่มีอลิซงเบเกอร์ก็คือการไปเยือนแมนซิตี้แต่ละเกมปาดเหงื่อทั้งนั้นเลย คือแบบเป็นงานรับน้องแบบสุดๆ สื่อเนี่ยเขาก็มองเหมือนกันนะคะว่าการขาดพ่อหมีอลิซงเบเกอร์มันคือข่าวร้ายค่ะ เพราะนี่คือกำแพงด่านสุดท้ายของทีม ฟอร์มต้นฤดูกาลก็ยอดเยี่ยม แต่ปัญหามันคืออาการบาดเจ็บซ้ำๆ ปีที่แล้วตอนที่หายไปเนี่ยเราอาจจะไม่ได้รู้สึกมากนัก เพราะว่าควีนเคเลเฮอร์ก็ทำหน้าที่แทนได้ดีมาก แต่ตอนนี้อย่างที่เราทราบกันไปเป็นมือหนึ่งที่เบรนท์ฟอร์ดแล้วนะ ความหวังมันก็เลยตกมาเป็นของจอร์จี้มามาดาชวิลลี่นายด่านดาวรุ่ง ที่จริงๆ เราเซ็นตั้งแต่ซีซั่นก่อน แต่น้องเพิ่งได้มาอยู่กับเราในซีซั่นนี้ และสถานการณ์จะสร้างวีรบุรุษหรือเปล่า เพราะว่ามันถูกดันขึ้นมาต้องกลายเป็นมือหนึ่งทันที ตอนแรกเนี่ยสโมสรน่ะตั้งใจจะสับกันลง ซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติ แต่วันนี้มันสับไม่ได้แล้วค่ะ และถ้าย้อนกลับไปทำไมลิเวอร์พูลถึงเลือกมามาดาชวิลลี่และถึงขนาดที่ว่าเซ็นล่วงหน้า สโมสรรู้แล้วก็ตระหนักดีถึงอาการบาดเจ็บของอลิซงเบเกอร์ที่เป็นอาการเจ็บแฮมสตริงเรื้อรังค่ะ และก็เริ่มเฟ้นหาผู้รักษาประตูที่จะมารับหน้าที่ตรงนี้ และจอร์จี้มามาดาชวิลลี่ค่ะ ซื้อมาจากบาเลนเซียด้วยราคา 19 ล้านปอนด์แน่นอนเป็นสิ่งที่สโมสรมองว่ามันคือการลงทุนระยะยาว ที่สำคัญมามาดาชวิลลี่นั้นฟอร์มเด่นมาก ๆ ในยูโร 2024 ถูกเต็งให้เป็นหนึ่งในผู้รักษาประตูที่น่าจับตามอง และอย่างในเกมลาลิก้าเนี่ยพูดเลยสถานการณ์สร้างงานสร้างอาชีพให้พี่แกสุดๆ ต้องเซฟเกมหนัก ๆ มาโดยตลอด ซึ่งมามาดาชวิลลี่เนี่ยปัจจุบันนี้อายุประมาณ 24-25 ปี สูงกว่าพ่อหมีนิดหน่อย เพราะว่าอลิซงเบเกอร์สูง 193 เซนติเมตรจอร์จี้มามาดาชวิลลี่นี่สูง 197 เซนติเมตรก็เป็นผู้รักษาประตูที่รูปร่างใหญ่ แข็งแรง สัญชาตญาณเซฟที่เฉียบขาด แต่ถ้าเกิดดูแล้วก็เทียบกันนะคะ เรื่องจุดอ่อนก็คือความนิ่งและเปอร์เซ็นต์การเซฟที่ต่ำกว่าอลิซงเบเกอร์ แต่มันก็มีปัจจัยหลายอย่างเพราะว่าบาเลนเซียปีที่แล้วเนี่ยก็สู้ชีวิตเหลือเกินดิ้นรนหนีตกชั้น เขาบอกว่าตัวเลขหนึ่งที่มันน่าสังเกตเลยก็คือเขามักจะทำได้ดีเวลาที่ทีมเจอความกดดันสูงๆ อย่างซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ยมีช็อตเซฟสุดสำคัญกับบาเลนเซียฤดูกาลก่อนเซฟลูกยิงของเรอัลมาดริดในเกมที่ชนะไป 2 ประตูต่อ 1ในการยิงจุดโทษ หรือปฏิเสธจังหวะลูกยิง 1 ต่อ 1 หลายต่อหลายครั้งค่ะ ถ้าเกิดเทียบสถิติของทั้งสองคนนี้เป็นอย่างไร ปี 2024 ถึง 2025 เนี่ยอลิซงเบเกอร์ 21 เกม 9 คลีนชีตเสียไม่ถึง 1 ประตูต่อเกมนะคะ เซฟไป 71%มามาดาชวิลลี่ 22 เกม 5 คลีนชีตเสียเฉลี่ยสูงกว่าค่ะ 1.7 ประตูต่อเกมเซฟไป 59%แน่นอนประสบการณ์ความเก๋าคุณภาพอลิซงเบเกอร์กินขาด แต่มามาดาชวิลลี่เนี่ยเขาเชื่อว่านี่คือคนที่สามารถพัฒนาต่อได้ เพราะมีความแข็งแรงหนักแน่นพัฒนาได้ และเป็นผู้เล่นที่มีสถิติในการเซฟจุดโทษได้สูงที่สุดในลาลิกาสเปนนะปีที่แล้วเนี่ยเซฟไปถึง 3 ครั้งด้วยกัน ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างที่จะน่าประทับใจเรื่องของการดวลตัวต่อตัว หันกลับมาดูกันหน่อยว่าก่อนหน้านี้ระหว่างลิเวอร์พูลมีหรือไม่มีอลิซงเบเกอร์เนี่ยแบบไหนมันจะดีกว่ากัน คือพรีเมียร์ลีกอะเขามาแชร์ข้อมูลชุดนี้ แล้วกลายเป็นว่าสื่อทั้งต่างประเทศแล้วก็ในไทยเนี่ยก็เอาไปเล่นกันอย่างกว้างขวางค่ะ แต่ถ้าเรามาดูรายละเอียดลึกๆจริง ๆ แล้วอะมันจะทำให้เราได้เห็นภาพมากขึ้น ถ้ามีอลิซงเบเกอร์ชนะ 66%เก็บไป 2.2 แต้มต่อเกม ไม่มีอลิซงเบเกอร์ชนะ 73%เก็บไป 2.4 แต้มต่อเกมอ่ะดูเผินๆมันเล่นได้ไม่แปลกใจ เพราะอะไร เอ๊ะ เหมือนทีมจะทำได้ดีหรือเปล่า เวลาที่ไม่มีพ่อหมี แต่จริง ๆ แล้วอะค่ะ มันมาจากจำนวนนัดที่ไม่เท่ากัน เปอร์เซ็นต์ในการมีอลิซงเบเกอร์เนี่ยทำไมมันดูเหมือนน้อย เพราะเอามาจาก 235 เกมไงคะ เกมที่ไม่มีอลิซงเบเกอร์37 เกม มันถึงดูชนะสูงมากชนะ 73%และเขาบอกว่าเกมที่พลาดส่วนใหญ่มักจะเป็นเกมที่พ่อหมีเจอกับทีมเล็กๆ ถ้าเจอกับทีมใหญ่มักไม่ค่อยพลาด อีกอย่างหนึ่งว่าทำไมเปอร์เซ็นต์การเซฟของควีนเคลเลอร์ถึงดูสูสี เขาบอกว่าทีมเล่นรัดกุมขึ้น เวลาที่ทีมต้องส่งผู้รักษาประตูมือสองลง การที่ลิเวอร์พูลเนี่ยไม่ได้มีระบบผู้รักษาประตูที่ดูเหมือนจะมั่นคงถ้าเกิดเทียบกับซีซั่นก่อนๆ เพราะนี่คือซีซั่นแห่งการเริ่มต้นของผู้รักษาประตูสำหรับลิเวอร์พูลด้วยเหมือนกัน ควีวิน เคเลเฮอร์เคยเซฟได้ดีมากก็ไม่อยู่แล้ว อาเรียนก็ย้ายไปแล้วนะคะ อย่างซีซั่นที่ลิเวอร์พูลชูถ้วยแชมป์พรีเมียร์ลีกจริงๆพ่อหมีก็เจ็บ แต่ว่าด้วยความที่มีอาเรียนที่ทำหน้าที่ได้ดีเหมือนกัน และปีที่แล้วเราก็มีวิเทสลาฟยารอสค่ะ แต่งานนี้คนที่ว่ามาไม่มีใครอยู่แล้วค่ะ คือสถานการณ์จะสร้างวีรบุรุษหรือเปล่าเนี่ย อันนี้มันต้องติดตาม เพราะเขาบอกว่าความสำเร็จที่ผ่านมาจริง ๆ มันก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับที่อลิสซงเบเกอร์คนเดียวนะ แต่มันขึ้นอยู่กับระบบทีมที่แข็งแรงพอที่จะพยุงได้ เพราะฉะนั้นถ้ามองแบบนี้นะคะ มุมนี้ก็น่าสนใจ ระบบทีมวันนี้แข็งแรงไหม มันเป็นเครื่องหมายคำถามอยู่ค่ะ กลางหน้าเดี๋ยวค่อยว่านะ ถ้าเอาเฉพาะหลังบ้านปีนี้เราเสียประตูกันค่อนข้างเยอะนะคะ และเฟอร์จิล ฟานไดค์ พี่บิ๊กเวอร์ของเราก็คือแบกกันจนหลังหักแล้วค่ะ นอกจากจะมาแบกตรงนี้แล้ว หลังบ้านด่านสุดท้ายที่ดูจะไว้ใจได้ที่สุดก็ยังไม่อยู่ซะด้วย ถามว่ามันน่ากังวลไหม มันก็น่ากังวลนั่นแหละค่ะ แต่เราในมุมของกองเชียร์เนาะ เราก็ได้แต่จับตามองในสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ได้แต่เอาใจช่วยค่ะ ขอให้มาม่าทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด ทำแบบท็อปฟอร์มไปเลย และขอให้พ่อหมีอลิสซงเบเกอร์กลับมาได้ไวๆ และบททดสอบนั้นมันมาไวกว่าที่คาดสำหรับจอร์จี้ มามาดาชวิลลี่ที่เขาจะได้เดบิวต์เป็นตัวจริงในพรีเมียร์ลีกเริ่มเลยตั้งแต่วันพรุ่งนี้ในการเจอเชลซีค่ะ ทุกคนล่ะคะ คิดยังไงกันบ้าง การเดบิวต์เป็นเกมแรกในพรีเมียร์ลีกสำหรับมามาดาชวิลลี่และเป็นเกมใหญ่ในการเจอกับเชลซี ทุกคนคาดหวังอะไรกับผู้รักษาประตูคนใหม่ของเราคนนี้กันไว้บ้างคะ